สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาไปเซ่นนาเด้อ เบิ่งเขา งามงามหญ้า <laughs> ว่ามันงามเขางามหญ้าเต้นตามขนบธรรมเนียมเพิ่นซื่อๆดอกตามประเพณีเขาก็บ่พอคือดอกนี่ มีแต่หญ้า ในรถประจำโตว อ่าไปโทรมา ไปมันโดนหน้าหน่อยวะ ตอกบ่ลง เอาค้อนมาดิตะชา
คนยังมี
ร้อนเว้ย
เอามีดมาตอกลงนะ
อืม
เออปลาเมียจะแล้วกัน
อืม
เซ่นนาให้ฝนตกให้เขางามๆ ถ่ายไปทางโคกน้องนาด้วยเต้ย ถ่ายสวยๆเลยทางนู้น
ยายไปนู้นเลยไปถ่ายนู้นเลยไปนู้นเลย
โอ้มาเถอะ เราเหยียบทำไมของกินอะไรไปเหยียบ
เนี่ยอาสามเป็นอบอบอบนู้นเนี่ย
ต้มหนูแหละไม่มา
เออ หอน มีแต่แนวห่อนๆงามๆเลย
เบาเอา
กล้วยก็ห้ากะอันนั้น โอ้ข้าวต้มก็ห้ากะสุก นี่ข้างนอกเนาะเอาจักถ้วย
สอง
สองบ่ เอาจะสี่ถ้วย
นี่ยังเนี่ยโอ้กล้วยเนี่ย
กล้วย
ข้าวต้ม
เออ
ใส่ได้ข้าวต้มกล้วยนำ
ใส่หลายไปเลยเอาใส่วะลูกใส่หลายไปเลย
จากจากอันฮะ
ครับครับเอาแต่ลากินนมปะ
จะยังสีที่
ใส่สี่ถ้วยบ่
สองถ้วยก็ได้
จะไปแล้วจะไปนี่ให้กับปูจะตา ให้เป็นปูทุกครับก่อนทุกครับก่อนทุกครับปูสวัสดีครับปูเอ้ยเปอร์เซ็นต์นาเด้อวันนี้เด้อ เออ
ร้อนลง
เดี๋ยวค่อยกินให้ปูกินก่อน
ข้าวต้มก็ยังห่อนๆอยู่ แล้วข้าวสุกต้มมันก็เลยเร็ว ครับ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 ผม ครับผม
อยู่เออ มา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  ร้อนแดดมามามาตรงนี้มา อยู่ในร่ม ดูตรงนี้ดีกว่า ร้อนแดดตรงนั้น ไม่อยู่นั่นแหละไม่อยู่นั่น มันนับมันนี่อีกมันร้อนแดดอีก
ใส่เขาสิเนาะ ใส่เขาก็สวย
ก็ถ้วยนั้นก็ได้
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป
แล้วแบบนี้แบบนี้แหละ
ไม่ได้แล้วได้แล้วยายสุดเลย
เออเอออยู่นั่นแหละอยู่นั่น
ถ้วยกันนะก็ใส่หรอ
แม่เซ็นป่ะ ให้ตาตาเซ็นป่ะอยู่ไม่อยู่แล้วไปไปไป
ใส่กลาง
โอ้
ๆแรงอย่างนี้จ้ะ
เส้นหน้าเหรอเสียงฝ่ามาเลยฝนเสียงฝนมาเลยเว้ย ตกแห้งๆเด้อฝนเอ้ย เส้นหน้าให้ฝนตกด้วยนี่นะ ขอฝากขอฝนนำ ฝนตกแห้งๆ แล้วแล้วค่ะว่างอยู่บอกข้างในกระตุก
วางตรงไหนก็ได้
ปวด ปวดอะไร
โยน โยนเลยคิดเลย ครับครับ
เรื่องนี้ก็ตามมา
ตาร้อนแดดนะ
เป็นเนี่ยเป็น
อ๋อใส่เข้าไป จำแน่กับผู้แน่นะ อยากนอนใกล้กับผู้นะ
ปวดอะไร
ก็มีไว้
แกะมันก่อน
ยังร้อง
ตัวแม่ก็ใหญ่เนาะตัวแม่ก็น้อย
ฮะ ฮะ
นี่นี่กล้วยกล้วยหา
ตัวแม่ก็ใหญ่เนาะ
เออ
กล้วยหาใหญ่แล้ว
เยอะซอยเยอะ
เยอะเยอะ พอให้พอหน้า พอชา
อ๋อ แบบตูแบบตีนสมาเนาจี
พอชามาบะเอาไฟเอาไฟแช็กมา โอ้ย
ไปอย่าร้องวะ
ปวดแขน
เออพี่เต้ยไปแล้วพี่เต้ยไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตอมเนี่ยดานมัน โตมเลยดีดีกับพวก
จ้างก็ดีจะได้แล้ว
ครับ ทุกคน
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแล้วแม่จะไปแล้ว
มันจะเสีย
ตอนนั้นเจ้าตอนนั้นเนาะ
เอ๊ะ ตาอะไรเป็น
สาธุสาธุ เจ้าให้เจ้าหน้าพี่ป่าพี่ดงพี่
เนี่ยเนี่ยเซนมันเนี่ยเซนนะ
เฮ้ย
เมื่อนี้ลูกหลานมาเซ่นนา
สาธุ
ขอฝ่าขอฝนขอตกมือแห้งเด้อ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาน้ำให้น้ำหน้ากะเมื่อปีนี้พิเศษมีขุดโคกน้องหน้าน้ำ
สอบดู โอ้
มันจะลงใหม่ฟังบ่
แม่ประกาศ
ปักนี่เฮ้ย
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะ
โคกน้องหน้านะมาตาชามาเส้นแล้วมาโคตรคอยไปเอามัน
ซอยอยู่วะจะซอยอยู่วะ
ไปเต้ย อ่ะจะถ่ายให้ เต้ยไปไปซอดกันไปซอดกับตาเร็ว
จอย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 
ไปซอดกับตาชา กับตาด้วย
อยู่เออมาอยู่เออเอาเอา
มานี่มานี่ อุ้ยนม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  มาจะพา
เอายกขึ้นเลย
เต้ยตั้งขึ้นให้หน่อยเต้ย
นี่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 
ปาปัดพายังเนี่ยเอาตั้งไว้ตั้งไว้
โอ้ยตาดูดิ
ตู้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 ปาปายังเนี่ยยังเนี่ยไป
โอ้
นมอะไร
เจ้าบุญตี
เออ ครับ โอ้ดูดูดูปูกับพี่เต้ย สอดแซ่ให้เส้นนาเรา
ดวงเบียดวง
เราให้ใกล้โต น้ำส้มน้ำหวานมีครบอย่าง
นมเล็ก
ขับไฟ เฮ็ดหน้าก็ให้ฝนฟ้าตกดีๆ
ให้มันเต็มสระเต็มยังเลยเต็มหนองเต็มยังเลย
เออเต็มสระ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ให้อยู่น้ำสระ
ผสมรักษา
อืม
ดวงมาดวงมาเนี่ย
ปลาพาเดินดูสระ
บัตรฮอนวายนก
เออปลาปลาพายางไปทางนั้นโอ้ปลูกกล้วยได้หลายวีหลายเครือแล้ว เจ้าเส้นวะเจ้าฮดวะ โอ้ไปบ้าน <laughs> ป้าป้าจะพาเดินเดินดูปลา ไปไหนล่ะ ต้นมะพร้าว นี่ต้นมะพร้าวนี่ต้นกล้วย ครับ